อันนี้พันธุ์ยังครับพี่
ไก่ซิลกี้ครับ
ซิลกี้เนาะ
ครับ
นี่ขนสีขาว
ครับตัวนี้ขนสีขาว ผสม พันธุ์ผสมก็คือว่าไงสีขาวผสมใส่กับสี ดำครับ
พันธุ์ผสมเนาะ
แมนครับมันก็เลยออกมาเป็นขนแซมจังสีครับ
ครับขาวดำ
แมนครับ
อันนี้ขนเขาออกเงาๆเนาะ
เป็น แมนครับเป็นไก่พวกไก่สวยงามครับเป็นพวกไก่สวยงามเลี้ยงเล่นๆประดับไปครับ แต่แม่นภาษาอันนี้เอื้อนก็คล้ายๆว่าไก่กระเป๋าจังซั่นแหละครับพี่
ครับเขาจะมีงอนผอมเนาะ
พกพา แมนพกพาไปหันไปหนีได้ครับ
โอ้บ่เห็นตาเลยเด้นี่
ครับ จนกว่าที่ใหญ่ขึ้นอีกจักหน่อยหนึ่งครับ
คนเขาจะโป่งครับ
แมนครับนี่ครับกำลังที่ปงขึ้นมาปีกครับแมนครับ
กำลังโป่งออกมาเลย เนี่ย ไก่ตีนโตลูกไก่ตีนโต
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับพี่แนะนำตัวนะครับผม
ครับผมนายอุดรอรัญโชติครับ หรือที่หูจักกันดีเฮียดอนฟาร์มครับผม
ครับพิกัดอยู่นี่อยู่ไสครับพี่
พิกัดอยู่หมองนี้กันนะที่ตั้งกับบ้านโปงตำบลคำไฮอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ครับผมครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็สามารถศึกษาเรียนรู้นะครับการเลี้ยงไก่ตีนโตของพี่ดอน
ครับ
ครับเดี๋ยวพี่ดอนไก่ตีนโตนี่ของพี่ดอนนี่มีจักโตครับอยู่นี่
โอ้มันกัดมาเรื่อยๆครับจาก สองสามแม่เนาะ ตอนนี้ก็ขยายขึ้นมากับประมาณบ่ถึง10 โตแล้วครับแต่ว่าก็เกือบ
ครับ
แต่ว่าก็ เป็นไก่เลี้ยงแบบว่าในใจหลักคือครับเป็นแบบผสมผสานกันครับ
ครับมันมีจากพันธุ์ครับไก่ตีนโตเนี่ย
เท่าที่เห็นนี่ มันก็มีตัวหนึ่งมันที่มีแบบ แต่แบบคล้ายๆไก่แจ้ครับแต่ว่าของผมนี่มันที่บ่มีแต่ใหญ่แบบไก่แจ้ข้างงอนข้างเทิงไหมครับ
ครับ
มันก็ที่มีสองประมาณเห็นที่เห็นกับสองแบบครับ
ครับ อาหารของเขาเขากินยังไงครับพี่
อาหารกันให้หัวอาหารเนี่ยเขาปลายเนี่ยเขาเปลือกเขาเนี่ยจังซี่แหละครับก็เลี้ยงแบบไก่บ้านบ้านเฮาจังซี่แหละครับผสมผสานไปเพราะว่าหนึ่ง ที่บ่ได้ใครได้ขุนหัวอาหารนี่คือหนึ่งผมจะบ่ได้ ว่าที่ทรงขาเขาประกวดแห้งจังซี่ไหมครับก็เลยบ่ต้องขุนขาเขาใหญ่แห้งจังซี่ไหมครับแต่ว่าก็มีเขาขาเขาก็จะใหญ่ขึ้นเองของเขาเรื่อยๆจังซี่นะครับ
ครับ ครับ ก็คือมันเป็นพันธุ์ของเขาเลยเนาะ
แม่นครับเป็นพันธุ์ของเขา
ที่ว่าขาโตขาใหญ่
แม่นครับเป็นไก่พื้นบ้านของประเทศเวียดนามจังซี่แหละครับ
ครับ ครับ
ก็เลี้ยงผสมผสานกันไป อยู่จังซี่แหละครับก็แบบลูกไก่ลูกหยังจังซี่
ครับ
เวลานี่ก็แบ่งขายแบ่งหยังไปนำจังซี่แหละครับ
ครับเฮามีวิธีการขยายพันธุ์จังไดครับพี่
ให้เขาไข่อยู่หั่นครับ
ครับ
ให้เขาไข่เฮ็ดหั่งให้เขาไข่คือกันกับไก่บ้านบ้านเฮาครับ
ให้เข้าไข่
แต่เพียงแค่ว่า ถ้าหากว่าถ้าเขาไข่ทับกันเนี่ยถ้าเฮาให้เขาฟักเองเนี่ย ถามว่าได้บ่ได้อยู่ครับแต่ว่า มันจะได้บ่100%ครับ
ครับ
จะได้บ่100%จะเป็นแบบว่าคือบอกง่ายๆว่า สู่เขาตู้ฟักบ่ได้ครับ
ตู้ฟัก
แม่นครับแต่ถาม
ก็คือ ว่าพี่ดอยมีตู้ฟักนำ
แม่นครับตู้ฟัก
ครับ
ผมนี่เอาไว้ฟักไก่ตีนโตไก่งวง ไก่ซิลกี้อย่างสี่แหละครับ
ครับ
เอาไว้
ก็คือมันไข่ออกมาแล้วเราก็เก็บเข้าตู้ฟักเลย
แม่นครับ
เราใส่ระยะเวลาในการฟักจักมื้อครับ
ถ้าไก่ตีนโตเนี่ยก็คือไก่พื้นบ้านเขาธรรมดาครับ21วันเจาะครับ
ครับ21มื้อเจาะ
ครับ
อันนี้ลูกไก่ตีนโต
แม่นครับ
โอ้นี่ลูกเขา นี่ครับกำลังไงอันนี้ได้จักเดือนแล้วครับตัวนี้
อันนี้รุ่น1 เดือนกว่าครับรุ่นเดือนขึ้นไปครับผม
เดือนกว่า อันนี้เขาสังเกตยังไงครับตัวผู้ตัวเมีย
นี่ครับ ตัวนี้เป็นตัวเมียครับ
อ๋อเบิ่งต้องเบิ่งบั้นท้ายเขาโอ้สี
สีครับ สีครับ ถ้าส่วนมากสีนี่ส่วนมากเป็นตัวเมียครับ
อ๋อ ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นพวกสีเป็นออกดำล้วนๆนี่เป็นส่วนมากที่เป็นตัวผู้ครับ
นี่คือตัวเมีย
แม่นครับ
มันที่ออกเบิ่งที่ขนเนาะ
แม่นครับ
อ๋อนี่ครับ
ขนออกชัดเจนซ้ำใดก็แฮงเบิ่งง่ายครับ
ครับ ครับพี่ดอนครับอันนี้พันธุ์หยังครับพี่
ครับ ไก่ซิลกี้ครับ
ซิลกี้เนาะ
ครับ
นี่ขนสีขาว
ครับตัวนี้ขนสีขาว
นี่ฮะขนขาวงามเลย
ครับ
อันนี้ไม่ได้ผสมเนาะครับตัวนี้
อันนี้เป็นซื้อมาแต่กับเขาตั้งแต่ตัวน้อยเลยครับบ่ได้ผสมครับ
อ๋อ ครับ สีขาวสวยงามเลย มีงอนพร้อม สำหรับตัวนี้มันพันธุ์หยังครับพี่
ซิลกี้คือเก่าครับ
เอซิคิวด้วยกัน
แม่นครับ
อันนี้ขนเขาบ่หลายปานใดเห็นบ่ครับพี่
แม่นครับตัวนี้คือรุ่น อันนี้ครับ
ขนขาว
แม่นครับ ตัวนี้ที่เป็น ผสม พันธุ์ผสมก็คือว่าไว้ไงสีขาวผสมใส่กับสี ดำครับ
พันธุ์ผสมเนาะ
แม่นครับมันก็เลยออกมาเป็นขนแซมจังซี่ครับ
ครับขาวดำ
แม่นครับ
อันนี้บ่มีหงอนเลยครับมีบ่มีอยู่ มีน้อยๆอ๋อนี่
ครับ
เขาจะมีหงอนอยู่น้อยๆนี่ครับ
ก็เป็นงอนกับไข่ๆตัวแม่ตัวเถิกกันแหละครับ
อืม ครับ ไก่ตัวนี้เป็นไก่พันธุ์หยังครับพี่
ไก่ซิลกี้ครับ
ครับ
เป็น
ขนเขาออกเงาๆเนาะ
แมนครับเป็นไก่พวกไก่สวยงามครับ
อืม
เป็นพวกไก่สวยงามเลี้ยงเล่นๆประดับไปครับ
อืมขนเขาออกสีดำ
แมนครับแต่ว่า นี่คือเบิงบ่ใครงามนี่ก็ย้อนว่าเขาบ่ได้ผมบ่ได้อาบน้ำให้เขา
ครับ
จริงๆเขาที่ไก่สายพันธุ์นี้เนี่ยเขาจะมี อาบน้ำแล้วก็เอาไดเป่า
ครับ
ให้เขาขนให้มันแห้งแล้วเขาก็สิใส่เสื้อใส่ถุงเท้าใส่สร้อยใส่หยังไก่ค่ายว่าเป็นไก่โชว์สวยงามเล่นๆจังซั่นไหมครับ
อ๋อ เป็นไก่สวยงาม
แม่นครับ
อ๋อ
แต่แม่นภาษาอันนี้เอิ้นก็คล้ายๆว่าไก่กระเป๋าจังซั่นแหละครับพี่
ครับเขาจะมีงอนพร้อมเนาะ
พกพา แม่นพกพาไปหันไปหนีได้ครับ
โอ้บ่เห็นตาเลยเด้นี่
ครับ
โอ้นี่
เดี๋ยวถ้าเป็นภาษาพื้นบ้านครับทางบ้านผมเอิ้นเขาก็ไก่ผีหลอก
ติ ไก่ผีหลอก โอ้ขาติขาเขาก็มีขนพร้อม
แม่นครับเป็นขน
อ๋อเป็นแบบนี้เลย
ยาวๆจนหอดนี่ครับ
ครับ
ปิดตาปิดหน้าปิดหยังเข้าไปเบิดครับ
ครับ ปลูกหน่อยเขาแล้วทีนี้เฮามาอนุบาลยังไงครับ
อนุบาลกับที่อนุบาลใส่กรงไว้ครับ
ใส่กรงก็มีกรงของเขาเลย
แม่นครับ แม่นครับจังสี่ครับ
ครับ อ๋อเดี๋ยวไปเบิ้งนะครับเนาะ
มาเบิ่งได้เลย ครับ คือว่าง่ายๆมาผมที่ผสมอนุบาลผสมกันไว้เบิดเลยครับ
อืม
อนุบาลผสมกันไว้หมดเลยคือว่าง่ายๆว่าถ้ามันรุ่นเดียวกันออกมาไล่เลี่ยกันจังเสียทั้งตีนโตทั้งไก่งวงทั้งไก่ซิลกี้จังเสียครับผมจะอนุบาลไว้
ครับ ครับ
จุดเดียวกันเลยครับ
อืมอันนี้คือลูกเขา
ครับรุ่นเอาลงพื้นแล้วก็มีครับ
ครับมันก็มีตัวโอ้พันคนละพันบ่ครับเนี่ยตัวใหญ่กับตัว
มันมีทั้งไก่ตีนโตไก่งวงไก่ซิลกี้ครับ
โอ้3,000อยู่นี่เลย
แม่นครับเพราะว่าเขาไก่รุ่นเดียวกันยังไม่ได้พร้อมที่เอาลงดินจังซี่นะครับแต่ว่าก็ใกล้แล้วครับรุ่นนี้
ครับ อันนี้ก็คือมีหลอดไฟให้เขาพร้อม
แม่นครับย
ก็คือ มันเป็นเนี่ยครับใส่หลอดไฟเขา
ามกลางคืนก็ <coughs> เปิดไฟให้เขาหนึ่งเวลายุ่งมากเสียเขาไล่จิกไล่ตอดกินได้แล้วก็สองมันก็ที่แบบว่า ถ้ากลางคืนถ้าเขาหนาวเขาหยังยังเสียเขาก็ดีเขาหาไฟเพราะคือคล้ายๆแม่เขากบไว้นะครับ
ครับ
ที่ผมเฮ็ดเป็นกองไว้อย่างสี่นี่คือว่าง่ายๆว่าหนึ่ง
ครับ
เวลาหน้าหนาวลมมากเสียจังบ่ถือเขาไปหาเขาแห้งกับเฮ็ดเป็นกองไว้อย่างสี่นะ
เป็นการบังลมนะครับเนาะ
แม่นครับ คือบอกง่ายๆว่าให้เขา อันนี้ได้อย่างสี่แหละครับ
ครับ นี่เป็นการบังลมครับ
ครับซื้อแผ่นกระเบื้องมา
ปีบังลม
ยึดแล้วก็ ขันน็อตเข้าได้เลยครับ
ครับ เดี๋ยวไปเบิ้งตู้ฟักนะครับผม
ครับ
อันนี้ก็คือตู้ฟักนะครับเนาะ
แม่นครับตัวนี้จะเป็นตู้ฟัก ตู้ฟัก ไข่ ไก่ตีนโตและไก่งวงครับ
ครับ
ตัวนี้ก็
อืม
เป็นอย่างสี่ครับ
ครับอันกล้องนั้นคือกล้องยังครับสีที่มันเป็นสีผมบอก
ตัวนี้นี่เป็นพ่นหมอกครับผมเพราะว่าตัวนี้ ว่าง่ายๆว่าบ่แม่นตัวพ่นหมอกบ่ได้อยู่ข้างเทิง
ครับ
ตัวนี้ก็ได้ต้องเป็นอันนี้ครับ เนี่ยครับเขาจะเจาะออกมาสิ
อ๋อ
รุ่นนี้ยังไม่แข็งแรง
ครับ
ครับเพิ่งออกเมื่อคืน
อ๋อเพิ่งออกร้อนๆเลย
แม่นครับเมื่อคืนนี่ครับ
เมื่อคืน
ครับแล้วก็อันนี้ไว้นี่นะครับเปลือกไข่ตัวเขาเจาะ
ครับ ที่เป็นเปลือกไข่เขาเป็นยังเขาคือตะแคงไข่ครับพี่
เพื่อให้อุณหภูมิมันตัวนี้มันเป็นตัวกลับอัตโนมัติครับ
ครับ
เพื่อเขาจะบ่ได้มานั่งกลับไข่ ถ้าหากว่ามันเป็นตะแกรงแบบคือห้องตู้เกิดจังเสียเขาต้องมานั่งกลับไข่ครับ
อืม ครับ ครับ
กลับไข่
อ๋อ
แม่นครับ
อันนี้มองนี่ข้างบนนี่ก็จะเป็นอุณหภูมิเขาเนาะ
ตัวนี้เป็นอุณหภูมิครับ
37.5
ครับ ความชื้นอยู่ที่56ครับ
ครับ เพราะอันนี้คือยังครับพี่ปุ่มเตือน
อันนี้ปุ่มเตือนก็คือว่าง่ายๆว่าตัวนี้เวลาความร้อนมันขึ้นสูง
ครับ
อุณหภูมิทั้งนี้มันก็จะเป่าออกเป่าเอาอากาศร้อนแห้งอยู่ข้างในนี่ออก
อ๋อ ครับ
ในขณะนี้นี่อุณหภูมิความ พ่นหมอกทำงานอยู่มันก็จะขึ้นโชว์เสียบว่าพ่นหมอกเฮ็ดงานอยู่อย่างเสียบ
ครับ อืม ครับมันมีปุ่มเปิดไฟพร้อม
แม่นครับ
ตรงนี้นะครับปุ่มเปิดไฟ
ตัวนี้ไฟตัวนี้ไฟ เป็นปุ่มเปิดดูว่าลูกไก่ลูกอะไรเราเจาะได้กี่ตัวแล้วครับเวลานี้มันกลางคืนมันมืดจังสี่นะครับ
อ๋อ อ๋อ
เราก็ต้องเปิดไปเอง
เบิ้งยามมันขึ้น
แม่นครับ
ครับ สายดำๆนี่คือเป็นของตัวชายครับชาตู้บ่
นี่บ่ครับบอครับตัวนี้เป็นสายตัวพ่นหมอกครับ
แม่นครับ อ๋อสายพ่นหมอก
ครับสายพ่นหมอก
ราคาอะไรไปเลยครับพี่ตู้นี่
ตัวนี้อยู่ ซื้อเพิ่นมาอยู่ประมาณหมื่นต้นๆครับ
หมื่นต้นๆ
แม่นครับ
ครับ
คือบอกง่ายๆว่าเขามาเก็บร่วมกันแต่ละมื้อแต่ห้ามเกิน7วัน
ครับ อืม
แต่ห้ามเกิน7วันครับทั้งไข่ไก่งวงไข่ไก่ซิลกี้ไข่ไก่ตีนโตจังสี่แหละครับ
ครับ
แต่มาผสมกัน ไว้เพื่อล่อเอาเข้าตู้คือเขา
ก็คือเสียเอามาพักไว้ตรงนี้
แม่นเอาเขาให้หลายที่สุดครับ
ครับ
แล้วก็ส่วนพวกนี้ก็คือบ่ได้มีอย่างหลายหรอกครับตัวนี้ที่เป็นตู้เกิด
อืม
ตู้เกิดตู้หนึ่งตู้สองครับ
ครับ
ถ้ามันหลายอีหลีถ้าลูก เขาเจาะหลายเขาก็ ต้องได้ถ้าเจาะเกิน300 300ฟองก็ต้องเข้าตู้สองครับ
ครับก็แบ่งเข้าตู้เลย
แม่นครับ
ครับราคาสำคัญไหมครับตู้
ตัวนี้นี่มาแถมมานำตู้ฟักครับ
อ๋อ
ตู้ฟักตัวนี้ครับ
ครับ
สองตู้นี่เพราะว่า ผมซื้อตู้รุ่นใหญ่ครับตู้ฟักไข่เป็ดรุ่นใหญ่
ครับ
ก็เลยตัวนี้จะเป็น
ก็เป็นตัวแถม
ตู้แถมมา แน่นะเวลานี่กะทิอนุบาลไว้2ช่วงนะครับ ที่อนุบาลแบบนี้ไว้
อ๋อ
เนี่ยครับจะอนุบาลแบบนี้ไว้ครับ
อนุบาลแบบนี้เลย
อันนี้ก็คือว่าง่ายๆว่าต้อง รุ่นแบบกบเพื่อจะ ให้เขาปีกเขาแท่งเนี่ยนิดนึงยังสี่แหละครับ
ครับ
เนี่ยครับเห็นปะเขาจะพึ่งเอาห่อพึ่งเอาออกยังสี่ครับ
อืม
ไก่เขาจะยังไม่ได้แข็งแรง100%ยังสี่นะครับ
ครับอันนี้เพิ่งออกจากตู้เนาะ
แมนครับ แต่ว่าถ้ารุ่นแทงปีกแบบนี้ เนี่ยแทงปีกแบบนี้ เราสามารถเอาไปอนุบาลใส่กรงไงไปได้เลยครับเนี่ย
ครับ อ๋อคือมันแท่งแบบนี้เนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ใส่กรงเงี้ยได้เลย
ครับเข้าไปกบอนุบาลกรงไงได้เลยครับ
ก็คือเขาเริ่มแข็งแรงแล้ว
แม่นครับ
ครับ ไก่หน่อยไก่หน่อยลักษณะแบบนี้นี่เขามันมีโอกาสตายป่ะครับ
ถามว่ามีบ่กับมีครับอยู่นำความดูแลของเฮานำครับว่าเฮาที่ดูแล
ครับ อ๋อ
ซำใดเฮากบไฟไว้บ่อิหยังบ่จังซี่นะครับ
ครับ
มันก็อยู่นำเนี่ยแหละครับหลอดไฟต้องมีกบไว้ตลอดครับเวลากลางคืนเฮาก็ต้องเปิดให้เขาตลอด
ครับ
เวลากลางเว้นถ้าอากาศมันร้อนเฮาก็บ่จำเป็นจะต้องเปิด
ครับ
แต่ว่าถ้าอากาศเย็นเฮาก็จำเป็นต้องเปิดครับ
อืม
แต่หน้านี่มันก็บ่ซีเรียสปานใดแต่ว่าถ้าหน้าหนาวเนี่ยเฮาต้องเปิดตลอด24ครับ
ครับเขาว่าให้เขามีอุณหภูมิเนาะมี
แม่นครับเพื่อให้มีอุณหภูมิความร้อนในโตแล้วก็ไก่เฮาโอกาสที่เสียก็คือว่าง่ายๆฟัก <coughs> ไก่ลูกเป็ดลูกไก่น่ะฟักออกมาง่ายครับแต่ว่า อยู่ที่เฮาเนี่ย อนุบาล
ครับ
เขาได้บ่เท่านั้นครับ
ครับอาหารของเขากินเลยครับไก่หน่อยมื้อนี้
ก็ผมก็ให้กินนำกันไปเบิดเลยครับอาหาร
อ๋อ
ไก่น้อย อาหารไก่น้อยเนี่ยถ้าบ่มีอาหารไก่น้อยผมก็ให้กินอาหารเป็ดน้อยจังซี่นะครับ
ครับ ครับพี่ดอนครับ
ครับ
สำหรับไก่นะครับ ขันเฮาสิขายนี่ราคาจังไดครับพี่
เริ่มต้นคือจังไก่ ตีโตไก่งวง ไก่ซิลกี้เนี่ยก็เริ่มราคาเริ่มแล้วอยู่ที่ว่าถ้าให้ทางฟาร์มอนุบาลดน
ครับ
กับราคาก็เนี่ยสูงขึ้นกว่าเก่าแน่
ครับ
ก็ว่าง่ายๆว่าถ้าพร้อมลูกค้าที่พร้อมเอาไปอนุบาลเอากับราคาเริ่มต้นอยู่ตั้งแต่100 บาท จนไปถึงโตละ500 บาทครับ
ครับ100 ถึง 500 ขึ้นอยู่ว่ามันอายุจักมือจักเดือน
แม่นครับ แม่นครับอยู่จักมือจักเดือนถ้า1 เดือนขึ้นไปเองสิกะว่าง่ายๆว่า ไก่ตีนโตเนี่ยกับโตละ500ขึ้นไปครับ
ครับ ในกรณีที่อยู่ในกรงที่เฮา ถ่ายให้เบิ่งนี่คือมันราคาเท่าไหร่ครับพี่ตัวอยู่ในกรง
รุ่นนี้ก็อยู่รุ่นนี้ถ้าไก่ตีนโตรุ่นนี้ก็อยู่ประมาณ200 300ขึ้นครับ
ครับ
ครับแต่ว่าถ้ารุ่นแบบตีนโตถ้ารุ่นพร้อมลงดินได้แล้ว
ครับ
โอ้เพศชัดเจนอย่างชัดเจนอย่างเสีย
ครับ
ก็จะเป็นตัวละ500 บาทครับ
ตัวนี้เนาะ
ครับ
ครับเดี๋ยวให้พี่ดอนครับฝากช่องทางการติดต่อนะครับ
ครับ
สำหรับผู้ที่อยากสิมาซื้อไก่ตีนโตของเฮา
ครับ
ให้พี่ดอนฝากนะครับผม
ครับช่องทางการติดต่อของผมกับ หรือทั้งเพจผมเฮียดอนฟาร์มนะครับ หรือเฮียดอน Channel แหละครับ เบอร์โทรกะ 064-898-4659 ครับ
ครับแล้วก็มีช่องทาง YouTube นำ
แม่นครับเฮียดอน
เห็น YouTube พร้อม
Channel ครับ
ครับก็คือสามารถ
ครับ
มาติดตามได้
ครับ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่ดอนหลายๆครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ